สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี FC นะครับ วันนี้ก็เป็น เช้าวันที่ 13 ธันวาคมนะครับ 2568 นะครับวันนี้น้องต้นข้าวมีงานร้องเพลงที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดนะครับของงานวันนี้นะครับ ผมก็ได้เข้าไปที่หน้าเพจของน้องต้นข้าวสุปิยานะครับได้โพสต์เอาไว้เมื่อ 5 ชั่วโมงนะครับ คิวงานแสดง 13 ธันวาคม 2568จริงๆเมื่อเช้าเนี่ยน้องต้นข้าวนะมีงานแรกนะครับแต่ว่า มันเป็นงานเช้ามากนะครับซึ่งผมเองก็ยังไม่ตื่นนะครับ งานเช้านะครับ 8:30 น.ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาญจนบุรี ที่อาคารเรียนรวม และอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีซึ่ง ผมเคยไปในครั้งนั้น ครั้งแรกนะครับแต่ครั้งนี้เขาร้องเช้ามากนะครับผม ครั้งนั้นที่ไปเนี่ยน่าจะเกือบเที่ยงนะครับที่ไปนะ แล้วก็ ช่วงเวลา 21:15 น.งานประจำปีปิดทองหลวงพ่อพุทธ ทกัสสปะหลวงพ่อ หลวงปู่ทองอยู่วัดท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครน้องร้องเพลง 3 ทุ่ม 15จริงๆเหมือน FC บอกว่า จริงๆเป็นของสอนสุพรรณนะแต่ว่า สอนสุพรรณติดงาน เลย ให้วงสุปยาแบนหรือว่าวงคารามายเนี่ย มาเล่นดนตรีสดให้ นะครับ ก็ต้องบอกกับ FC ก่อนนะครับว่าเมื่อคืนนี้คือแบบโอ้คนบ่นกันเยอะ นะครับเรื่อง ดนตรีเรื่องเสียงเรื่องหลายๆอย่าง นะครับ ซึ่งงานเมื่อคืนเนี่ยนะครับที่สมุทรสงครามตอนแรกผมคิดว่าเปิด backing track นึกว่าเปิดเพลงเอา นะครับเพราะเราไม่รู้เนาะว่า มีวง กาญจนานุเคราะห์นะครับที่เป็นวงดนตรีที่เป็นดนตรีสดของน้องอ่ะ บางคนเขาก็บอกว่างานเนี้ย เขาหาไว้ต้องนานแล้ว นะตั้งแต่แรกๆเลย นะครับ ภาคดนตรีมันก็เลยไม่ค่อยเข้ากับน้องนะครับเมื่อคืนนะฟังดีๆนะครับมันมีหลายอย่างมีปัญหาหลายอย่างเอียนเอียก็มีปัญหา นะครับเสียง ที่ FC ได้ยินในคลิปก็ไม่ค่อยได้ยินเสียง นะครับ อ่ะก็ถือว่าผ่านพ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าคืนนี้ เป็นวงสุปิยาแบนด์ นะครับซึ่ง FC มั่นใจได้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ มานะครับแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์กันต่อนะครับ เจอกันหน้าเวทีลูกสาวนั่นเป็นไงล่ะ FC สมุทรสาครเยอะนะ รอชมไลฟ์สดครับพ่อพ่อแม่แม่ไปให้กำลังใจลูกสาวกันเยอะๆช่วยกันโหวตให้ลูกสาวด้วยทับทางไทยรัฐทีวีและอสมททางช่อง 9 นะ ดูแลรักษาสุขภาพเดินทางปลอดภัยทุกที่ทุกเส้นทางจ้าลูกต้นข้าว รอชมไลฟ์สดนะคะ ลูกต้นข้าวคนเก่ง ร้องเพลงเพราะมากๆน่ารักดีค่ะ วันนี้สนุกแน่ถ้าดนตรีเมื่อคืนไม่ไหวนะ <laughs> เห็นไหม ซุปเปอร์สตาร์ตัวเล็กแก้วตาดวงใจของแฟนเพลง รอชมทางไลฟ์สดจ้าดูแลสุขภาพด้วยนะเป็นกำลังใจให้จาก FC นครนายก เมื่อไหร่จะมาทางจังหวัดเลยบ้างนะจังหวัดเลยใช่ไหมครับ รอดูนะครับว่าจะมีไหม อากาศ หนาวดีมาก ใกล้ๆก็ได้อุดรขอนแก่นจะปิดร้านไปดู ต้องรอดูนะครับส่วนทางภาคอีสานเนี่ยนะครับต้องรอดูนะครับ จ้ารอชมจ้าหนูต้นข้าวมีงานเยอะ บางวัน2งาน3งานเร่งรีบในการเดินทาง งานเลิกดึกกว่าจะกลับถึงบ้าน กลับดึกพักผ่อนน้อยตื่นเช้าอีก มีงานเช้ารออยู่หนูข้าวดูแลสุขภาพดีๆนะคะ 2-3 วันวันนี้บนเวทีเห็นหนูต้นข้าวขอจิบน้ำบ่อยก็ น้องร้องเพลงใช้พลังเสียงเยอะก็ต้อง ดื่มน้ำเพื่อช่วยให้มีความชุ่มชื่นในคอนะครับ จะตามไปดูอีกไหมเนาะเมื่อคืนที่สมุทรสงครามที่ตามไปดูคืนนี้สมุทรสาคร ตามมาครับ ที่หนึ่งในดวงใจคือต้นข้าวสุปิยาที่หนึ่งของเสียงเพลงคือ ต้นข้าว ตาอุดมดูแลสุขภาพด้วยนะน้องต้นข้าวติดตามทุกวันศิลปินแก้มป่องของพ่อพ่อแม่ คิวงานการแสดงเด้งขึ้นมานึกขึ้นได้ว่า ก็เข้าไปกดโหวตให้ตั้งแต่เช้า ขอให้หนูเอาเพลง สยามเมืองยิ้มร้องทุกเวทีด้วยนะจ๊ะเก่งมากเลยจ้ะ รอดูอยู่คนน่ารักเสียงไพเราะ ขอให้มีความสุขความสมหวังทุกๆด้านในเฮงรวยๆปังๆท่องไว้สมุทรสาครสมุทรสาครเวลาเรียกพ่อพ่อแม่แม่จะเรียกถูกขอเสียงแฟนเพลงสมุทรสงครามหน่อยพาม <laughs> สมุทรสาคร เสร็จแล้วนะครับโอเคเมื่อคืนสมุทรสงครามเน็ตกระตุกบ่อย <coughs> ลูกสาวลองเอาเพลงแม่เลียมดาราน้อย ร้องสักเพลงชื่อ ที่รักเรารักกันไม่ได้ พ่อเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ลูกจะชื่นใจมากๆเพราะในบทเพลงนี้ลูกเล่นและวิธีร้องที่น่าฟังและพ่อเสนอมานี้เพราะลูกสาวทำได้แน่นอนลองดู ที่รักเรารักกันไม่ได้ใช่ไหมที่รักเรารักกันไม่ได้ แม่เลียมดาราน้อยใช่ไหม โอเค FC บอกจะรอดูไลฟ์สดจ้ายังไงก็ไม่เบื่อ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยลูกสาว น้องต้นข้าวสุปิยา รอชมทุกวันจ้าจะรอลุ้นคะแนนรักษาสุขภาพด้วยนะเดินทางปลอดภัย บริหารจัดการเวลาให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพให้ดี รักษาความดีรู้คุณบุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะหลานต้นข้าว รอชมทุกๆครั้งที่น้องมีงานขอเป็นกำลังใจให้น้องนะ FC ปราจีนบุรีจ้า มีงานทุกวันเลยบางวัน2งานก็มีรักษาสุขภาพด้วยนะ FC พ่อแม่ก็เป็นห่วงกันนะครับ แบกความเจ็บช้ำลงเรือข้ามฝั่งมหาชัย มาคอยรถไฟมายืนร้องไห้ด้วยใจ ของข้ากลัดหนอง อกหัก กับหลังหวนคืนไปยังแม่กอง น้ำตาไหลนองเพราะเจ้าโอ้สาวมหาชัย นี่ เป็นกำลังใจให้ทุกเวทีนะคะน้องต้นข้าวดูแลสุขภาพด้วย เด็กดีเด็กเก่งขยันฉลาดกตัญญูครบเครื่องมากเมื่อคืนได้ฟัง ดวงตาดวงใจชอบชอบเพราะเพลงนี้หายไปนาน รอชมไลฟ์สดนะจ๊ะลูกสาวแก้มปอง ต้นข้าวศิลปินระดับประเทศวงดนตรีต้องมืออาชีพรักจริงด้วยความเคารพ ในผู้ปกครองน้องต้นข้าว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าหนูจะเป็นอย่างไรก็จะติดตามรักหนูตลอดไป วัดท่าเสาเล่นกับวงอะไร วงสุปยาแบนครับ นะ วงสุปยาแบนนะครับ ตามนี้นะครับ คืนนี้ไม่ใช่สอนสุพรรณนะครับสุปยาแบนนะครับ นะก็ตามนี้นะครับตอนนี้แมงกะบี้ก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับ ซึ่งโรงแรมตรงเนี้ยอยู่ใกล้กับที่งานน้องประมาณ600 เมตรเองเมื่อคืนนะเดินมาเดินไปนะครับไม่ต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับก็สะดวกอยู่นะครับเมื่อคืนน้องต้นข้าวไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเพราะว่ามีงานเช้าของวันนี้เช้าจริงอ่ะ8 โมง 8 โมงครึ่งใช่ไหมโอ้เราอยู่นี่เราไปไม่ไหวหรอกนะครับก็ผมเลือกแค่วันละงานก็พอครับ2 งานถ้ามันไกลกันมากอ่ะเรามอไซค์เนี่ยเราจะไม่ไปนะครับก็เห็นตามตารางมันน่าจะมีงานเดียวนะบางงานก็มี2 งานแต่เราก็ต้องดูนะครับอย่างผมอยู่สมุทรสงครามเนี่ยเดินทางไปสมุทรสาครเนี่ยก็ไม่ไกลมากไม่ถึง50 โลแต่เมื่อวานอ่ะไกลมากจากเลาขวัญแล้วก็มาสมุทรสงครามเนี่ย153 กิโลนะครับไกลมากอันนั้นผมต้องออกเช้าเลยแต่อันเนี้ยคือผมเช็คเอาท์ออกเที่ยงนะครับเดินทางบ่ายโมงก็ยังทันใช่ไหมก็เดินทางประมาณ1 ชั่วโมงแหละครับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็ยังมีเวลาต้องเยอะนะครับพา FC ดูหน้างานอะไรได้อีกนะครับคือเมื่อวานมันไกลด้วยนะครับก็ล้าอยู่ขับรถมานะครับอ่ะทุกคนครับแมงกะบี้ก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคืนนี้เราเจอกันที่ไลฟ์สดนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ